สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่ 1 การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับกับทางด้านแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ คู่แข่งเดินก่อนเราเดินทีหลังนะครับเริ่มต้นกระดานที่ 1 คู่ที่1นะครับ กระดานที่ 1 คู่ที่ 1 ขึ้นมาแล้ว เรายังรอจังหวะอยู่เขาจะเป็นอะไรหน้านั่นไง3ตัวเรียงนะครับผม3ตัวเรียงขึ้นไปเลย ขึ้นมานี่ เบียดเข้ากินไปเลย ขึ้นมานี่ เขาต่อนะครับ ต่อขึ้นมาทรงนี้ ขึ้นสามเหลี่ยมสั้น ขึ้นสามเหลี่ยมสั้นมา ฉีกออกไป ขึ้นมานี่ครับ ต่อไปนี้ให้เขาจะกินไหนก็ได้นะครับ เขาต้องกินแบบนี้อยู่แล้วแหละแล้วเราก็ค่อยต่อสองทีหลังนะครับผม วันนี้เราก็กินไปทางนี้ กินไปทางนี้เลย หนีมานี่นะครับ ลงไปเข้าฮอต หนีมานี่ เข้าฮอตครับผม ขึ้นมานี่ จับนี่ก่อน เอาแล้วครับขึ้นมาซ้อนท้าย ถ้าเราเดินให้กินหนึ่งตัว แล้วเราเดินมานี่ เขาน่าจะหมดตัวเดิน เดินให้กินหนึ่งตัว ไป หมดตัวเดิน เดินไม่ได้สักตัวโดนกินหมด13 มา 9ก็ไม่ได้โดนกิน2เอาเราต้องมีแบบนั้นนะครับต้องเส้นก่อน ต้องเส้นออกก่อนแล้วก็เดินตัวนี้มา เสร็จแล้วก็ มานี่ปุ๊บแล้วเราก็มาจับท้ายโอเค 1 2 3ได้ช็อตสวยๆครับแต้มนี้ โอเค ที่ตาเราเดินครับผม งานนี้ขึ้นมา งานนี้ขึ้นไป งานนี้ขึ้นมา งานนี้ขึ้น ไปนี่ ไม่แทรกนะครับคู่แข่งไม่แทรก ไม่แทรกไม่แทรกไม่แทรก กำลังคิดอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ มีหลายตัวให้เลือก ขึ้นไปครับเป็นปุ้ม เป็นปุ้มขาเดียวก่อน <laughs> ปุ้มขาเดียว ปุ้มขาเดียวรับย่อสั้น ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ ไปนี่ครับ มานี่ ขึ้นนี่ครับ ขึ้นไปครับ มานี่ ไปนี่ จู่โจม จะไปเข้ากินฟรีหมายเลข13หมายเลข13หมายเลข13เป็นหลัก เอาแล้วครับเขาสลับกันกินแล้วงานนี้ แบบนี้เหมือนเราได้กินฟรีนะเพราะว่าเขาไม่ได้กินคืนนะครับอีกตัวหนึ่ง เหมือนเราได้ฟรีเอาแล้วเขาแทรก เราก็ต้องต่ออุดไว้ก่อนเพราะว่าเขาจะกินข้าวฮอตนะครับ ต่ออุดไว้ ขึ้นมานี่ ลงไปนี่ครับ มานี่ ขึ้นไปนี่ครับ มานี่ ปล่อยกิน ไม่มีตัวต่อนะเดินไม่ได้นะครับต่อ10 14นี่ไม่ได้โอเคครับแพ้เราไป ไม่มีตัวเดินรอ ขึ้นไปครับผมโอเค ขึ้นมาทรงนี้ โอเค ขึ้นมาทรงนี้ โอเค ขึ้นมานี่ โอเค ขึ้นมานี่ยังไม่ต่อนะครับ ขึ้นไป ปุ้มขาเดียวนะครับ <laughs> ปุ้มขาเดียว มานี่ ขึ้นมาทรงนี้ เขาก็จะเตรียมสวิงหรือเหวี่ยงเหมือนกัน เข้าไป แล้วสวิงแล้ว สวิงตัดมาทางนี้ เราก็เตรียมต่อ2เลย22 17เตรียมต่อ2 22 17แล้วขึ้นมากันไม่ได้ซะด้วยนะ1มา6ก็โดน3 3มา7ก็โดน3ขึ้นมากันไม่ได้นะครับมีแต่เดินหนีอย่างนั้นแหละเดินได้อยู่ เสร็จเรานะครับแต้มนี้เราเหมือนเราได้ชัยชนะแล้วครับ จากจุดนี้แหละ จากจุดที่เขาสวิงนี่แหละครับเขาเดินผิด จุดที่เขาสวิง ทำท่าจะต่อ2ก่อน18 15ทำท่าจะต่อ2หนีนะครับพอหนี ปุ๊บก็27 24ไปเลย เข้ากินไหม16 20มานี่ครับผม ขึ้นมานี่ มานี่ ลงไปเข้าฮอต มานี่ ขึ้นไป ขึ้นมานี่ เข้ากิน1ตัว เรียบร้อยครับตานี้เรียบร้อยเลย กินไป1ตัว เสร็จเราเกมนี้ มาคู่แข่งเดินก่อนบ้างนะครับผม ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาทรงนี้ ไปนี่ โอ้โจรก่อนครับ นานๆทีจะเห็นโจรก่อนนะครับไม่เห็นนานละ ไม่ได้เห็นนานโจรก่อนนะครับ ขึ้นมาทรงนี้ ขึ้นมาทรงนี้ก็ไปนี่ ขึ้นมาทรงนี้ก็ไปนี่เตรียมต่อ2 15 18ไม่หนีโดน2ถ้าหนีมาก็หนีด้วย <laughs> ถ้าเขาหนีมาก็หนีด้วยเขาจะมาแย่3พูดง่ายๆ เขาจะมาแย่3เรานะครับโอเค มานี่นะครับ ขึ้นนี่ นี่เป็นแนวทางการเดินแต้ม รับกองโจรเดินก่อนได้อย่างดีเลยครับช็อตนี้นะครับเฉพาะช็อตนี้แหละ เดินได้เลยครับแบบนี้แหละที่เราจะชนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะแพ้นะครับ มานี่เขาปล่อยกินแล้วต่อเขาต้องต่อใช่ไหมล่ะ ต่อนั่นไงต่อเพื่อทะลุมาฝั่งทางซ้ายมือนะครับ แล้วเราเข้าฮอตไปซะ ตรงนี้ยังเล่นยากอยู่นะไม่ใช่ง่ายๆนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นแต้มที่ ยากอีกแต้มหนึ่งนะครับ ไปนี่ เขาลงมาเข้าฮอต ตรงนี้ต้องแม่นนะครับ ตรงนี้ต้องแม่น อย่าผิดเด็ดขาด <coughs> แล้วเขาเข้าถูกต้องนะครับเขาไม่ ถ้าสมมุติว่าเขาเข้ากรณีที่เขาเข้า8มา4ให้เราเดิน31 27แล้วรอ31 27เราเดินมานี่ใช่ไหมล่ะเขาก็จะกินมานี่เรากินไปนี่เขากินมานี่แล้วเราก็ต่อ2 26 23 26นะครับแต่ทีนี้ตานี้เขาเข้าหมายเลข3นะครับ เราก็เดิน <coughs> 6ไป9ให้กินก่อน6ไป9ให้กิน นะครับใจเย็นๆนะ10 14ให้กินนะครับ 1 2นะครับ ทีนี้1 2มานี่ทีนี้ เราก็เดิน โอ้เดี๋ยวไม่ได้สิเนาะ ไม่ได้ทีนี้เขาลงมานี่ ไปเข้าฮอตไปเข้าฮอตก่อนไปเข้าฮอตดีกว่า มานี่เขาเข้ากินไม่ได้ ขวางลำไว้ก่อน ไม่ได้ไม่ได้โอ้จังหวะเมื่อกี้ผมเกือบเดินผิดนะเนี่ย จับกินฟรีก่อนนะครับจับกินฟรี กินฟรี กินฟรี กินมาทางนี้ ไปนี่ เรียบร้อยครับผม